สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะมาเจอกับครูจอยอีกแล้วค่ะเย้สำหรับวันนี้ค่ะคุณครูจอยจะสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องของ การสื่อสาร เย้ การสื่อสารการสื่อสารการสื่อสารคืออะไรนะเด็กๆรู้หรือเปล่าคะ ลองคิดดูนะว่าการสื่อสารเนี่ยคืออะไร เด็กๆเห็นภาพนี้ไหมคะ ภาพนี้คือคุณครูคุณครูจอยแน่ๆเลยคุณครูจอยกับเด็กๆคุณครูจอยทำอะไรอยู่คะ สอนให้กับเด็กๆใช่ไหมคะ คุณครูจอยถืออะไรลูกถือแผ่นภาพที่เป็นรูปต้นไม้ ครูจอย สอนกับเด็กๆโดยใช้แผ่นภาพนั่นแหละค่ะก็คือการสื่อสารโดยการพูดคุยติดต่อกันโดยมีตัวกลางในการสื่อสารตัวกลางในที่นี้ของครูจอยก็คืออะไรคะ ทำให้เด็กๆได้รู้และเข้าใจก็คือแผ่นภาพเย้เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะอีกหนึ่งรอบนะคะการสื่อสารก็คือการพูดคุย ติดต่อกันโดยมีตัวกลางในการสื่อสาร การสื่อสารเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยดูนะว้ายเด็กๆเห็นภาพอะไรคะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะเขาบอกว่าการสื่อสารเนี่ยก็ต้องมีเครื่องมือ ที่ใช้ในการสื่อสาร ภาพเมื่อสักครู่นี้ครูจอยใช้เครื่องมือคืออะไรคะ ที่ทำให้เด็กๆได้ความรู้ก็คือแผ่นภาพเดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าเครื่องมือที่เยอะแยะมากมายเนี่ยมีอะไรกันบ้าง การสื่อสารอันที่หนึ่งเลยก็คือ เด็กๆเห็นรูปอะไรคะ จดหมายนั่นเองหนึ่งคือจดหมายเด็กๆพูดตามค่ะจดหมายจดหมายคืออะไรคะ จดหมายคือสิ่งที่เราเป็นไงคะเราเขียน ข้อความลงในจดหมายและไปส่งที่ไหนคะส่งที่ไปรษณีย์ สองค่ะเครื่องมือสื่อสารอันที่สองเลยก็คืออะไรนะคือโทรศัพท์นั่นเองภาพนี้คือโทรศัพท์อะไรคะโทรศัพท์สมัยก่อนใช่ไหมคะที่ได้ยินแต่เสียง นี่ก็ได้ยินแต่เสียงและนี่ทันสมัยเลยมีภาพด้วย ต่อมาค่ะสามค่ะคือคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์นี่เลย นี่เลย และก็นี่เลย เอาละเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันซิว่าการสื่อสารทั้ง3อย่าง เครื่องมือทั้ง3อย่างเนี่ยจะเป็นอย่างไร เด็กๆอยากรู้หรือยังคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากรู้แล้วเราไปเรียนอันที่1กันเลย อันที่1คืออะไรคะ อันที่1เครื่องมือที่1คือจดหมาย ไหนใครเห็น ใครเคยเห็นไปรษณีย์บ้างคะ นี่ใครเคยเห็นซองไปรษณีย์บ้างคะ ซองนี่ซองจดหมายแบบนี้ใครเคยเห็นบ้าง ซองไปรษณีย์แบบนี้แบบเป็นซองไว้ส่งเป็นเอกสารนะจะมีชื่อผู้ส่งตรงนี้ ชื่อผู้รับตรงนี้ เด็กๆอยากส่งไปหาใคร เด็กๆต้องเขียนที่อยู่ให้ชัดเจนนะคะ ใส่ซองเป็นเอกสาร แต่ถ้าใส่กล่องล่ะ ใส่กล่องเยอะๆ เป็นขนมของกินของใช้สามารถส่งไปได้เลย เมื่อเราส่งไปเราไปที่ไปรษณีย์หรือว่าทุกวันนี้จะมีเคอรี่ มีแฟด มี J&T มีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ จากนั้นบุรุษไปรษณีย์ก็จะเอาจดหมายของเราเนี่ย หรือว่าพัสดุของเราเนี่ย ไปให้ถึงผู้รับเลย เย้ เด็กๆคนไหนเคยส่งจดหมายบ้างนะ ต่อมาค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารเครื่องมือที่2อุ๊ย อะไรคะ พูดหน่อยสิคะ คุณจะไม่ได้ยินเลย โทรศัพท์นั่นเองโทรศัพท์อันแรกที่ครูจอยยกมาให้เด็กๆดู อุ๊ย เอ้ย เขินจังเลย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ โทรศัพท์ที่มีสายแบบนี้ บ้านใครมีนะ หรือเป็นโทรศัพท์บ้าน โทรศัพท์แบบนี้ เห็นได้ยินแต่เสียง เป็นการสื่อสารทางเดียวคือทางเสียงจดหมายเป็นการสื่อสารทางตัวหนังสือ โทรศัพท์เป็นการสื่อสารทางเดียวเหมือนกันคือทางเสียงใช่ไหมคะโทรศัพท์แบบสายเป็นได้แค่ฟังเสียงต่อมา โทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟนแบบสมาร์ทโฟนเนี่ยจะเป็นโทรศัพท์ที่ทันสมัยแล้ว จะเห็นอะไรคะคุยได้ ได้ยินเสียงแล้วก็เห็นหน้าได้เหมือนที่ครูจอยเคยวิดีโอคอลไปหาเด็กๆใช่ไหมคะนี่แหละ เป็นการสื่อสารที่เห็นทั้งใบหน้า และเห็นอะไรอีกคะ เห็นสี ได้ยินเสียงและเห็นใบหน้า นี่เลย อันนี้ก็สมาร์ทโฟน นอกจากจะได้ยินเสียงได้เห็นใบหน้า เขายังสามารถคุยกันได้ด้วยนะ เหมือนที่เด็กๆส่งการบ้านมาให้คุณครูจอยเลย เด็กๆส่งภาพมาทุกๆวัน ทุกๆวันครูจอยก็เห็นเด็กๆที่ส่งมา ครูจอยก็ตอบกลับไปได้5ดาว 6ดาว เยี่ยมที่สุด เยี่ยมมาก ครูจอยปรบมือให้เลย ต่อมาค่ะ อุ๊ย อันนี้ก็ สมาร์ทโฟนที่เห็นหน้ากันใช่ไหมคะเหมือนกับเด็กๆที่วิดีโอคอลไปหาคุณพ่อคุณแม่หรือว่าหาเพื่อนๆใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ การสื่อสาร คอมพิวเตอร์เครื่องมือต่อมาค่ะ เป็นคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์มีแบบหลากหลายชนิดเลย แบบที่หนึ่งคือ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ บ้านใครมีนะ คอมพิวเตอร์เนี่ย เด็กๆค่ะ เอาไว้ทำอะไรคะ เด็กๆตอบคือจอยเก่งมากๆเลย อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ มันพับได้ด้วย แล้วก็ยกไปได้ด้วย โน้ตบุ๊ก ต่อมาคืออะไรเด็กๆมีหรือเปล่านะ อันนี้จะเล็กมานิดนึง แท็บเล็ตนั่นเองค่ะ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ หรือว่าโน้ตบุ๊กเนี่ย เอาไว้ทำงานที่เป็นเอกสารเยอะๆเลย นี่เห็นไหมคะ คุณพ่อคุณแม่หรือใครนะคุณจอยตั้งชื่อไว้ว่า คุณครูคุณครูคนนี้คุณครูผู้ชายคนนี้ทำงานที่คอมพิวเตอร์ทำงานเอกสารเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะ ใช้สำหรับทำงานเอกสารทำแบบฝึกหัดให้เด็กๆ โทรหาเด็กๆก็ได้ โต้ตอบกันได้ ส่งอีเมล เห็นหน้าทำได้หลากหลายอย่างเลย นี่เลยเห็นไหมคะ คุยแชทก็ได้ วิดีโอคอลก็ได้ พิมพ์งานก็ได้ นี่เลยเหมือนคุณครูเสื้อสีชมพูคนนี้เลย ต่อมาแท็บเล็ตนะ แท็บเล็ตก็เป็นคอมพิวเตอร์ที่เล็กลงมานิดนึง เหมือนกับโทรศัพท์เลยแต่ใหญ่กว่าโทรศัพท์ เป็นคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนิดนึง โทรได้เฉพาะวิดีโอคอลแต่โทรเบอร์ ยังไม่ได้นะ ถ้าไม่ใส่ซิมนะ สามารถ เล่นเกมได้ด้วย หรือว่าดูวิดีโอที่หน้าจอใหญ่ได้ด้วย คล้ายๆกับโทรศัพท์เลย เย้ เด็กๆเก่งมากๆเลย ไหนทบทวนหน่อยซิว่าการสื่อสารคืออะไร การสื่อสารคืออะไรคะ คือการพูดคุยกัน ติดต่อกัน โดยมีตัวกลางในการสื่อสาร เช่นอะไรนะ เช่นคุยโทรศัพท์ เย่เก่งมาก เช่น พิมพ์หากัน เห็นหน้ากัน คุณครูสอนเด็กๆนี่ก็คือการสื่อสารกันใช่ไหมคะ เอาละต่อไปถึงเวลาแล้วที่ต้องเล่นเกมแสนสนุกเย่ เกมแสนสนุกวันนี้มีชื่อเกมว่าเรียงลำดับขนาดภาพจากเล็กไปหาใหญ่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 หา มีภาพดังต่อไปนี้ค่ะ ภาพที่หนึ่ง ดูสีชมพูนะคะ ภาพที่สอง ภาพที่สามมา เด็กๆจงเลือกภาพ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสองและหมายเลขสาม ภาพไหนมีขนาดที่เล็กที่สุดคะ1 2 3ตอบค่ะ เย้ ต่อมาภาพไหนอันนี้เราตอบนี้ไปแล้วนะ เด็กๆตอบอันไหนไปแล้วคะ เด็กๆตอบอันนี้ไปแล้ว ต่อมาอันไหนคะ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  อันไหนคะ1 2 3ตอบค่ะ หมายเลข หมายเลข หมายเลขอะไรคะหมายเลขอะไรคะเอ๊ เด็กๆตอบถูกหรือเปล่า หมายเลขหนึ่งนั่นเองเย้ หมายเลขหนึ่งนั่นเองเด็กๆเก่งมาก ต่อมา ค่ะต่อไปภาพที่ใหญ่ที่สุดก็คือหมายเลขอะไรคะ หมายเลข2เย้ เยี่ยมมากๆเลยเยี่ยมมากๆเยี่ยมที่สุดเลย เอาล่ะหน้าต่อดูอีกหนึ่งรอบสิอีกหนึ่งรอบสิ อึ๊บ อึ๊บเย้ ต่อมาค่ะข้อที่2นี่เลยเฮ้ย เอ้ยไอ ดูสิว่าภาพไหน เล็กไปหาใหญ่ภาพไหนคือภาพที่เล็กที่สุดคะ ภาพไหนคือภาพที่เล็กที่สุดคะ หนึ่งสอง เด็กๆตอบนะเด็กๆตอบนะเด็กๆตอบนะ ภาพที่ เท่าไหร่คะ ภาพที่เท่าไหร่คะหนึ่งเย้ เด็กๆเก่งมากเลยอ่ะต่อมาข้อต่อมาภาพไหนคือภาพที่เล็กอีก ภาพที่เล็กอีกติ๊กตอกติ๊กตอกหนึ่งสองสามตอบค่ะเย้ภาพที่สามและภาพสุดท้ายที่ใหญ่ที่สุดก็คือภาพที่ สองเด็กๆเก่งมากเลยเย้ ข้อต่อมา เขาบอกว่า อันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะอันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะเป็นภาพที่ใหญ่ไปหาภาพที่เล็ก ข้อที่หนึ่ง ข้อสองและข้อสามอุ้ยอันนี้ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะเด็กๆมองดีๆนะคะ อันภาพหมายเลขไหนคือภาพที่ใหญ่ที่สุด หนึ่ง สองสามเด็กๆตอบค่ะเย้ตอบถูกไหมคะ ต่อมาภาพไหนภาพที่ใหญ่ ระหว่างหมายเลขหนึ่ง กับหมายเลขสองอันไหนใหญ่กว่ากันคะ หมายเลข หนึ่งเย้และเล็กที่สุดเลยก็คือหมายเลขสองเย้ เด็กๆเก่งมากเลย เอาละวันนี้คุณครูจอยก็ได้ให้ความรู้และก็นำเกมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมนะคะ การสื่อสารเป็นสิ่งที่ดีไหมคะดีค่ะการสื่อสารจะให้ดีเราต้องสื่อสารแบบถูก วิธีและ อะไรคะ เด็กๆเก่งมากๆเลยสามารถตอบคุณครูจอยได้แล้วพบกันใหม่ในหน่วยต่อไปในเรื่องต่อไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจอยไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ